อาจารย์สอนต้นทุนชีวิตเราเริ่มจากศูนย์ไม่เหมือนกัน เขาให้เด็กเตรียมวิ่งแข่ง ตั้งเงื่อนไขใครมีสิ่งนี้เดินมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ใครไม่ต้องส่งเสียตัวเองเรียน ใครไม่ต้องกังวลว่ามื้อต่อไปจะมีเงินซื้อข้าวกินไหม ใครที่โตขึ้นมาโดยมีพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดี ถามไปเรื่อยๆ มีเด็กจำนวนหนึ่งแทบจะอยู่หน้าเส้นชัยอยู่แล้ว แต่เด็กบางคนไม่ได้ก้าวไปไหนเลย ถ้าเป็นการวิ่งแข่งมันก็ต้องเริ่มจากที่เดียวกันสิ แต่ในชีวิตจริงมันไม่เคยเป็นอย่างนั้น บิล เกตส์บอกชีวิตมันไม่มีความยุติธรรมหรอก ทำใจซะ เด็กบางคนมีเงินไปเปิดประสบการณ์ต่างๆ สบายๆ เรียนดนตรี กีฬา หรือว่าท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้โอกาสไปเรียนจบนอก จบออกมาเอาเงินล้านไปก้อนหนึ่งไปสร้างธุรกิจของตัวเองซะ ในความคิดของเขา นี่คือจุดศูนย์ของพวกเขาไง แต่สำหรับจุดศูนย์ของใครบางคน แค่เงินจะเรียนยังต้องกู้ กยศ. มาจ่ายค่าเทอม ต้องทำงานพาร์ทไทม์หาเงินส่งตัวเองเรียน บางคนต้องส่งเงินไปให้ที่บ้านด้วย แค่เงินจะซื้อชุดนักเรียนใหม่หรือซื้อข้าวมื้อนึงเนี่ย เขายังต้องคิดหนักเลย พี่คนนึงเคยสอนผมว่า คนที่ไม่เคยกังวลว่าวันนี้จะมีข้าวกินไหม แต่กังวลว่าวันนี้จะเลือกกินอะไรดี ก็อย่าปากดีเที่ยวมาดูถูกชีวิตของใคร ว่าเขาไม่พยายาม บางคนชีวิตเริ่มจากในบ่อโคลน มันไม่ง่ายเลยที่จะปีนออกมาได้ ดังนั้นอย่าดูถูกความพยายามของใคร เขาอาจจะพยายามจนเลือดตาแทบกระเด็นแล้วก็ได้ แต่เขาสตาร์ทจากจุดศูนย์ที่ไม่เหมือนกับคุณไง